ワンピースバウンティーラッシュ。
เอาแล้วผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ChinLi Channel นะผมก็มาอยู่กับตัวละคร เอส หมัดฟ้ากันบ้างนะผมตัวละครตัวนี้ถูก buff มาเช่นกันนะผมใน meta ก็ต้องบอกเลยเลยว่าการ buff มาครั้งนี้ของ เอส นะผมก็ทำให้ตัวละครตัวนี้กลับมาเล่นได้บ้างนะผมแต่เกิดว่าถามว่าเล่นได้ดีไหมนะผมผมบอกเลยว่าอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะแค่เอามาเล่นขำๆได้ใน meta เท่านั้นเองนะผมเนื่องจากว่าโดยหลักๆแล้วนะผมการ buff มาเนี่ยจะเหมือนจะเป็นการเพิ่มการ critical นะผมแล้วก็จะเน้นการตีคีเป็นหลักนั่นเองนะฮะจากการโจมตีธรรมดานะผมที่อาจจะแรงขึ้นนะผมแต่ว่าโดยรวมแล้วนะผม damage อาจจะไม่มากพอนะผมมีพึ่งได้อย่างเดียวคือ skill ที่สองเนี่ยแหละผมที่สามารถจะ one shot ก็ได้เลยนะผมแต่ว่าต้องใช้ให้โดนนะฮะ skill สองเนี่ยคือโอกาสในการใช้โดนค่อนข้างต่ำมากๆนะผมเพราะเราต้องเอาตัวไปแนบหน้าเขานะผมแล้วก็ใช้ skill สองใส่นะผมอันนี้ขนาดเพิ่มระยะมาแล้วนะฮะคือถ้าเกิดไม่เพิ่มระยะมาเนี่ยคือไม่มีทางใช้โดนเลยนะผมแต่ถ้าใช้โดนก็คือโดนดอกเดียวก็ตายได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าก็ต้องบอกได้เลยว่าสายหมัดส่วนใหญ่ใน meta ปัจจุบันนะผมเป็นการแบบว่า one shot kill one shot kill ทั้งนั้นเลยนะฮะจะมีใครมาให้เรายืนนวดจากระยะไกลหรือว่าเข้าไปใกล้ๆแล้วใช้ skill สองได้เนี่ยค่อนข้างที่จะหายากพอควรนะผมแล้วก็ skill หนึ่งของตัวละครตัวนี้นะฮะ damage น้อยมากๆเลยนะผมไว้แค่ต่อจากระยะไกลเท่านั้นเลยนะผมเพิ่งได้จริงคือ skill สองกับการตีธรรมดาเลยนะฮะชิรานุยไม่โดนนะผมก็จะมาดูแล้วกันนะผมว่าใน meta นี้ตัวละครตัวนี้จะพอยังไงบ้างใน meta ปัจจุบันนะเอามาให้ยิงฟรีอีสปอร์ตนี้ก็ chill สิครับผมถ้าได้ยิงเนี่ยผมบอกเลยว่าตีธรรมดามันดีฮะแต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยได้ยิงครับเนี่ยโอ้โหโดนหลอยไอ้นี่จะเล่นใช่ไหมรู้จักหมัดอัคคีหรือเปล่าหอกอุ้ยอุ้ยเกือบหน้าสั่นเกือบแตกนะผมแต่โชคดีอาคามาช่วยนะฮะตอนนี้เราเป็นพวกกันนะผมขอไปเอาเลือดก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะโอ้โหถ้าไม่ได้เลือดนี่ไม่ไหวจริงๆฮะโอ้โหแล้วมีอีกตัวหนึ่งมาเอาซาโบไม่เจอกันนานเลยนะเราเราปล่อยเลยนะผมเขาดึงเสร็จปุ๊บเราค่อยเอานะผมอ่ะไม่ก็เคาน์เตอร์พลาดก็ชิลาหนุยทีเดียวฮะถ้าเกิดเคาน์เตอร์เบ้าเนี่ยบอกเลยเลยว่าเอสเนี่ย one shot ได้หมดนะผมซาบงซาโบนะผมมาเขาตรงเคาน์เตอร์ผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยเรา skill สองทีเดียวยัดหน้าคือหายเลยนะผม damage มันแรงเวอร์มากเลยนะผมยิงยิงจิ้วจิ้วไปครับผมยิงจิ้วจิ้วไปฮะโหยนี่มันเด้งมันเต้มันเด้งเลือดนะผมรอก่อนฮะหาจังหวะเล่นโยนไฟเข้าไปก่อนนะนี่ไงหมัดอัคคี โดนไปเต็มๆนะผมไม่เข้าเลยนะฮะทำไม skill สองไม่เข้าจริงชิลานุยไม่โดนนะมัน dodge ได้เวแล้วตอนนี้เราโดนแล้วตอนนี้เราโดนแล้วแตกครับผมเอากลับมาใหม่แล้วกันนะครับผมทีมยังได้เปรียบอยู่นะฮะมันทองกาจะมีประเด็นนะผมแต่เพื่อนเราน่าจะเอาได้ปะวะคือตัวละครตัวนี้มันค่อนข้าง buff มาย้อนแย้งพอสมควรนะผม skill สองเนี่ยเป็น skill ระยะใกล้มากๆเลยนะผมไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าเงื่อนไขของตัวละครตัวนี้คือมันออกแบบมาคล้ายๆกับตัวละครแถวสองนะผมก็คือเราต้องยิงธรรมดาโจมตีปกติธรรมดาเนี่ยจากระยะไกลเอานะผมแม่นคือน่าจะสู้เขายากพอสมควรนะผมเข้าไปยิงใกล้ๆเนี่ยมีโอกาสโดนสวนแตกได้เหมือนกันนะฮะแล้วดูเหมือนว่าเกมนี้เราน่าจะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะผมก็น่าจะจบไปที่เรียบร้อยผมสำหรับเกมแรกนะผม โอเคครับผมมาอยู่เกมที่สองกันบ้างนะผมกับด่านโลกทาวนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะยืนซ้อนแถวสองเหมือนเดิมนะครับผมตัวละครตัวนี้เข้าไปบวกแถวแรกไม่ไหวจริงๆนะฮะนอกจากจะมีจังหวะแต่ว่าได้ free hit อย่างเงี้ยค่อยเล่นนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวมากันเยอะเกินเฮ้ยโรเจอร์มาสองล่างเลยเหรอเฮ้ยคุณพ่อครับคุณพ่อครับคุณพ่อขาวิ่งบวกใส่ลูกชายแบบนี้ก็ไม่น่ารักเท่าไหร่เลยนะผมเล่นกับซาโบดีกว่านะฮะคือเราไม่ต้องไปให้ซาโบมันอะไรนะครับผมดอทแล้วก็ชิลานหนุยนี่หายเรียบร้อยครับผมเป็นไงทีเดียวเท่านั้นแต่ไอ้ Shanks เนี่ยโอ้โหกัดไม่ปล่อยจริงๆนี่มันล่าง FilmRed เอ้ยโอ้โหไม่ได้ว่ะ skill มันไม่ล็อกเป้าด้วยผมยิงก่อนฮะขอขอได้ยิงเท่านั้นแหละขอได้ยิงเท่านั้นแหละดอนหลบมาก่อนแต่ระยะใกล้เราก็ไม่ไหวจริงยิงก่อนครับแล้วก็ชิดละหนุยเรียบร้อยแตกไปผมขอให้ skill สองโดนเท่านั้นนะฮะถ้าไม่ตายเราเลยนะผมถ้าเกิดใช้ไม่โดนนะฮะแห้งเท่านั้นเลยนะฮะตีธรรมดามันไม่ทันนะผมระยะประชิดเราสู้ยากจัดนะผมตัวละครเราค่อนข้างแพ้ทางหลบมาก่อนหนึ่งทีไอ้โบโยนไฟไม่โดนชิบหายแล้วปล่อยมันดึงเลยแล้วกันฮะเดี๋ยวมันปล่อยมือเมื่อไหร่นะเจอกันอุ้ยไอ้บ้าโอ้โหพ่ออย่าเออเต็มข้อเลยไม่ปานีลูกชายเลยนะผมต้องหาจังหวะใช้ skill ให้ได้แต่ว่าไม่ทันแล้วไงแย่แล้วมันเอาธงไปแล้วนะผมโยนไฟไปก่อนครับผมอุ้ยโอ้โหแตกครับผมโดนหมัดอัคคีของจริงเข้าไปครับผมหน้าสั่นเลยครับผมไม่เป็นไรครับเอากลับมาใหม่ฮะซาโบจะเล่นใช่ไหมนายหมัดอัคคีมันดอได้อย่างชิวพี่ที่ลาดดูอีกรอบนึงเอาโดนเต็มๆแบบนี้ก็แหกสิครับอย่าประมาท damage ของเอสหมัดเพลิงนะครับบอกเลย damage นี่แรงจริงนะฮะเฉพาะ skill สองนะฮะ skill หนึ่งนี่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยบอกเอาหน้ารับได้เลยนะผมโคตรจะเบานะฮะโอเคพ่อใกล้ใกล้ตายแล้วพ่อใกล้ตายแล้วรอเลยครับรอเอา ตายไปแล้วนะผมเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะเกิดมาคอยใช้ skill อย่างเดียวแล้วกันนะผมธงธงดีเขามีประเด็นอยู่นะผมเป็นคูซันนะฮะเดี๋ยวเราวิ่งตามไปขอเล่นด้วยคนก่อนจบเกมมาละมาละมีทรงให้เล่นแล้วครับโยนหมัดเพลิงไปก่อนเพื่อเปิดทางครับผมนี่ไงเออแตกจริงอะมีคนแตกเฉยเลยนะผมเขาใกล้ตายแล้วผมก็เลยแตกได้นะผมโอเครอยิงครับผมเนี่ยระยะไกลในการโจมตีธรรมดาเนี่ยไกลมากนะผมแต่ว่าประเด็นคือดูดิฮะ มันจะมีโอกาสได้ตีขนาดไหนนะผมแค่เห็นหน้าเรามันก็วิ่งเข้ามาใส่แล้วขอชิลัดหนุ่ยหน่อยแล้วกันไม่โดนมันล้มไปก่อนนะผมบ้าเอ้ยโยนหมัดอัคคีไปเลยแล้วกันครับ ไม่โดนใครเหมือนเดิมนะผมโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยไม่โดนใครเลยเออยิงธรรมดาเม็ดไฟเมื่อกี้โดนไปเม็ดเดียวนะผมแตกเลยนะฮะถ้ายิงโดนมันแรงจริงครับผมแต่มันยิงไม่ค่อยไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ดูดิดูดิมันยิงกาดมั่วนะฮะหลบมาก่อนแล้วหมัดอัคคียัดหน้าซาโบแบบเต็มๆครับผมยังไม่ตายนะผมยิงฟรีอีสปอร์ตแทนแล้วกันนะผมแตกไปฮะโอเคซาโบยังเหลืออีกตัวเอ้ยตายอีกแล้ววะเฮ้ยอย่าเออแตกนะผมก็จะไม่ใช่ว่าเกมที่สองนะผมตายตอนจบจนได้นะฮะ โอเคครับผมมาอยู่เกมสุดท้ายกันบ้างนะผมกับด่านเดิมเลยนะผมก็คือโลกทาวนั่นเองนะผมก็เล่นเหมือนเดิมนะฮะฝั่งตรงข้ามไม่มีสายวิ่งแบบนี้เราก็ยืนแถวสองค่อยๆตีไปแล้วกันนะผมแต่ต้องระวังพวก skill ทะลุกำแพงทั้งหลายนะผมเพราะเราเนี่ยโดนไปก็เจ็บอยู่นะผมมันไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะฮะหามุมดีในการยิงฟรีอีสปอร์ตให้ได้แล้วกันนะผมถ้ามาใกล้ก็คือหาจังหวะในการใช้ skill สองนะผมปกติจะเล่นประมาณนี้นะผมแล้วก็โยนไฟเข้าไปก่อนเพื่อทักทายแต่ว่าไม่มีคนตอบรับนะผมอะไรกันครับเนี่ยมีแต่คนยิงนะฮะเดี๋ยวยิงฟรีสปอร์ตตรงนี้ได้ไหมระยะน่าจะได้อยู่อย่างน้อยตัดอมตะอาคาให้เพื่อน ลูกหลงไงนี่ไงครับมันลำบากตรงนี้แหละชิลานุยมันต้องโดนบ้างแหละเพราะว่าอมตะหายแล้วไงแต่ถ้า skill โดนก็บอกเลยว่ามีเจ็บมีร้องแน่นอนโยนหมัดไฟไปแต่ไม่โดนใครอีกแล้วครับผมหมัดไฟแล้วเนี่ยเหมือนโยนไปทักทายเฉยๆนะฮะยืนไปเปิดโยนไปเพื่อเปิดทางเท่านั้นเลยนะผมแต่ไม่ได้มีประโยชน์อย่างอื่นนะผมรอเลยรอซาโบมาเล่นไปฮะเรา skill สองจะมาครับผมถ้านายดึงเสร็จนายแตกนะผมผมบอกเลยอ้าวเคาน์เตอร์ภาพแบบนี้ก็ชิละหนุยเออไม่จดไม่จำไงไม่รู้จักจดไม่รู้จักจำนะครับผมกระโดดเรียบร้อยไปดิครับผมขอแค่ทีเดียวเท่านั้นแหละฮะสถานไปข้างในเลยนะผมแตกแน่นอนนะโยนหมัดเพลิงไปอีกรอบหนึ่งทักทายครับผมไคโดเหมือนจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะผมแต่ว่าก็เลือดเขาใกล้หมดแล้วนะฮะโอเครอโซนแล้วก็ยิงฟรีสปอร์ตไปครับผมยิงระยะนี้น่าจะได้อยู่อาจจะอยู่ในระยะปลอดภัยหรือเปล่าถ้าเขาไม่ปาด skill มามั่วซั่วนะฮะยิงไปแล้วผมไอ้อาขาดนั่นไงมันมามันตั้งใจจะทักทายเราโดยตรงเลยนี่ว่ายิงตัดอมตะไปก่อนครับผมแล้วก็ชิลานุยได้แต่ว่ามัน <laughs> มันตีไม่หยุดชิบหายแล้วไม่เป็นไรชิลานุยยัดหน้ามาเลยนี่ไงเราไม่จบเหมือนเมะนะครับบอกเลยคนที่เป็นโดนัทอะคือแกแต่ว่าเราโดนเผาไหมแตกอุ้ยยังมีอมตะเด้งมาหนึ่งครั้งนะกันตายเด้งมาหนึ่งรอบโหเกือบตายเลือดอยู่ตรงนั้นนะฮะขอพักเบรกแป๊บนึงขอเวลานอกเอาเลือดก่อนแล้วกันนะฮะเก็บสองก้อนเลยแล้วกันอย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมดขอก่อนขอเอออย่างอิ่มเลือดเต็มพร้อมรบนะผมซันจิมาขอโยนไฟไปทักทายหนึ่งทีติดไฟไปผมทำไมมันไม่เข้าวะมันอึดจังวะนะเฮ้ยซันจิกลับมาก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอเล่นด้วยก่อนอย่าเพิ่งดึงยิงยิงครับยิงอีฟรียิงฟรีสปอร์ตครับยิงฟรีสปอร์ตอ้าวโดนอยู่อย่าปังอย่าเพิ่งไปเออโดนเตะแต่แกใกล้จะแตกแล้วนะผมบอกเลยอย่ามาทำเป็นเล่นไปโยนหมัดอัคคีไปหนึ่งทีนี่ไงเฮ้ยติดเกาะติดเกาะปะน่ะแล้วก็เตรียมตัวตายซะเถอะเออโหเพื่อนเราจัดการให้นะผมเราอุตส่าห์ตีตั้งนานนะฮะวิ่งไล่นวดอย่างนานสุดท้ายเพื่อนเป็นคนเก็บได้นะผมเรียบร้อยเลยนะฮะโรเจอร์มากับกราฟว่ะแล้วรอยิงเสริมจากระยะไกลเอาแล้วกันนะผมเข้าไปใกล้น่าจะไม่ไหวนะแล้วก็โยนหมัดอัคคีไปทักทายสักหมัด โดนกราฟทักมาคืนนะผมเจ็บกว่าด้วยนะผมคนเจ็บคือเรานะผมอุ้ยกาแล็กซี่ว่ะขอขอชิลานุยชิลานุยบ้าเอ้ยมันอมตะทันนะผมแตกเลยเราโอ้โหไม่น่าเลยนะฮะไม่น่าไปแลกเลยนะผมก็จบไปที่เราผมสำหรับเกมสุดท้ายผมก็ฝากกดไลค์กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ได้เลยนะฮะแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน จง subscribe